เจ้าหน้าที่วิสามัญคนร้ายเสียชีวิต1คนหลังจากที่ไปปิดล้อมบ้านเป้าหมายแล้วคนร้ายเปิดฉากยิงใส่เจ้าหน้าที่นะคะหลังจากเข้าตรวจสอบพบประวัติคนร้ายรายนี้มีคดีความมั่นคงติดตัวถึง3หมายจับด้วยกันค่ะนอกจากนั้นเขายังมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีที่มีการเผาปั๊มน้ำมัน11จุดในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะคะหลังจากที่ช่วงกลางดึกของวันที่20มกราคมที่ผ่านมาเกิดเหตุปะทะกันระหว่างคนร้ายและเจ้าหน้าที่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลานะคะล่าสุดค่ะโฆษกกอรมนภาค 4ส่วนหน้าได้มีการแถลงผลปฏิบัติการครั้งนี้นะคะโดยมีการสรุปสถานการณ์ภาพรวมค่ะบอกว่าปฏิบัติการนี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานและติดตามผู้กระทำความผิดหลังจากที่เกิดเหตุการณ์วางเพลิงปั๊มน้ำมัน11จุดใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นช่วงกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะเพื่อที่จะบังคับใช้กฎหมายกับผู้ที่กระทำความผิดแล้วก็เอาตัวเขาเนี่ยมาลงโทษค่ะหลังการสืบทราบด้านการข่าวเชิงรุกของทุกหน่วยนะคะทำให้ติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ก่อเหตุความรุนแรงจนพิสูจน์ทราบที่พักพิงชั่วคราวได้อย่างถูกต้องค่ะหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้นำกำลังไปตรวจสอบบ้านเป้าหมายนะคะโดยใช้มาตรการจากเบาไปหาหนักตามหลักสิทธิมนุษยชนค่ะพร้อมกับเชิญผู้นำท้องถิ่นเข้ามาช่วยเจรจาซึ่งการเจรจาผ่านไปกว่า3ชั่วโมงไม่เป็นผลนะคะจนกระทั่งเวลา 3:50 น.ผู้ก่อเหตุได้ใช้อาวุธยิงใส่เจ้าหน้าที่ค่ะหลังจากนั้นเกิดการปะทะกันนะคะและระหว่างที่มีการปะทะกันพยายามที่จะเจรจาตลอดเวลาให้เขาออกมามอบตัวแต่ก็ไม่เป็นผลค่ะแล้วหลังจากที่เหตุการณ์สงบสิ้นเสียงปืนนะคะเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบบ้านเป้าหมายพบว่าตัวของคนร้ายเสียชีวิตแล้วค่ะคนร้ายที่เสียชีวิต1คนนะคะจากการตรวจสอบประวัติและอัตลักษณ์บุคคลผู้เสียชีวิตเป็นชายอายุ35ปีเป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะเขามีหมายจับคดีความมั่นคงติดตัวทั้งหมด3หมายด้วยกันนอกจากนี้นะคะจากข้อมูลด้านการข่าวผู้เสียชีวิตยังเป็นกลุ่มที่ก่อเหตุความรุนแรงในระดับปฏิบัติการค่ะสำหรับหมายจับ3หมายที่ติดตัวนะคะหมายที่1ก็คือข้อหาที่เกี่ยวกับการโจมตีชรบท่าลุ่มเมื่อวันที่5พฤศจิกายน 2562 ทำให้ประชาชนเสียชีวิตถึง15คนค่ะหมายจับที่2นะคะคือข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์โดยมีอาวุธหลังจากที่เขาไปปล้นรถยนต์เพื่อที่จะนำไปทำคาร์บอมที่สภ.รามันจังหวัดยะลาเมื่อปี 2564 ค่ะหมายจับหมายที่3นะคะคือข้อหาแขวนป้ายผ้าสร้างสถานการณ์ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดยะลาเมื่อวันที่13กรกฎาคม 2566 ค่ะนอกจากนั้นทางโฆษกยังบอกอีกนะคะว่าจากข้อมูลด้านการข่าวยังคาดว่าผู้เสียชีวิตร่วมในเหตุการณ์ลอบยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จุดตรวจพงยูไรจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2568 และลอบยิงฐานปฏิบัติการกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2568 และบุคคลดังกล่าวมีความเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดปั๊มน้ำมัน 11 จุดตามเบาะแสค่ะ